สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆนะคะ วันนี้ไซจะมาสอนทำเสื้อน่ารักน่ารักให้กับบาร์บี้ตัวโปรดของเรากันค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องมีเลยก็คือเศษผ้านะคะ มีเพชรที่ใช้ตกแต่ง ซึ่งไซใช้เป็นรูปดอกไม้เป็นแบบนี้ค่ะ และสุดท้ายเลยก็จะเป็นกาวที่สามารถใช้ติดผ้าได้นะคะ โดยจะเอามาใช้ติดเพชรเข้ากับชุดของเราเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ ผ้าที่ทรายใช้เนี่ยจะมีความยาวประมาณ สี่สิบสอง เซนติเมตรค่ะ ความกว้างก็ หก เซนติเมตร ทรายคิดว่าขนาดนี้กำลังพอดีเลย ผ้ารอบๆที่อุ้ยเห็นเนี่ยค่ะ ที่ลุยๆอยู่นี่ก็สามารถพับเข้าไปได้ถ้าเกิดว่าไม่ชอบนะคะ แต่ส่วนตัวทรายจะไม่พับเก็บเข้าไป เพราะว่าทรายคิดว่ามันก็จะได้เป็นอีกแนวหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวมาลองดูค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะต้องยกแขนบาร์บี้ของเราขึ้นก่อนค่ะ จากนั้นก็จะนำผ้าเนี่ยไปพันรอบตัวของบาร์บี้ค่ะ พยายามพันให้ติดแขนนิดนึงนะคะ ค่ะ พอพันไปถึงด้านหลังแล้วเราก็จะไขว้ผ้ากันแบบนี้ค่ะ พอไขว้เสร็จแล้วก็จะหมุนกลับมาที่ด้านหน้า แล้วเราก็จะมัดเป็นปมค่ะ มัดเป็นปมแล้วเราก็จะผูกเป็นโบนะคะ สำหรับน้องๆที่ยังไม่สามารถผูกโบได้ก็สามารถให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้พอใส่คู่กับกระโปรงแล้วก็จะเห็นว่าก็จะได้เสื้อตัวใหม่ที่เก๋ไก๋กันเลยทีเดียว ต่อไปจะเป็นติดเพชร จะสามารถติดตรงนี้หรือว่าจะติดข้างบนก็ได้ อันนี้ก็ตามใจชอบนะคะ ว่าชอบแบบไหน หรือใครจะเอามาติดที่กระโปรงก็ได้ ได้เหมือนกันค่ะ แต่ทรายวันนี้เดี๋ยวทรายจะติดตรงนี้ดีกว่าค่ะ เห็นไหมคะ เท่านี้เราก็จะได้เสื้อให้กับบาร์บี้ของเราแล้วค่ะ หวังว่าทุกคนคงชอบไอเดียการทำเสื้อให้บาร์บี้วันนี้นะคะ มีความคิดเห็นกันว่ายังไงก็สามารถบอกกันได้ที่คอมเมนต์พร้อมกด Subscribe ด้านล่าง เพื่อติดตามวิดีโอคลิปต่อไปของเรา และที่สำคัญอย่าลืมฝากแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ